สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยนะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนฟังดูรู้สนทนาภาษาสื่อสาร ในเรื่องวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ การวิเคราะห์เรื่องที่ฟังและดูสังคมปัจจุบันเนี่ยนะคะ ช่องทางในการนำเสนอข้อมูล ให้ฟังและดูเนี่ยจะมีด้วยกันมากมายมากมายทีเดียวค่ะ ดังนั้นผู้เรียนควรรู้จักเลือกที่จะดูและฟัง เมื่อได้รับรู้ข้อมูลแล้วก็นำมาวิเคราะห์วิจารณ์ เพื่อนำไปใช้ในการทางสร้างสรรค์นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นมากๆ เพราะผลที่ตามมาจากการดูและฟัง จะเป็นผลบวกหรือลบแก่สังคมนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้นี่เอง นั่นคือผลดีจากการเกิดแก่สังคม ก็ต่อเมื่อผู้ดูและผู้ฟังนำผลนั้นที่ได้ไปใช้อย่างสร้างสรรค์ หรือในปัจจุบันจะมีสำนวนที่ใช้กันก็คือคิดบวกนั่นเองค่ะ หลักและแนวทางการฟังและดูอย่างสร้างสรรค์นะคะ ก็คือ หนึ่ง เข้าใจความหมายค่ะ เบื้องต้นของการจับใจความของสารนั้น สอง ต้องเข้าใจลักษณะของข้อความ ต้องมีใจความสำคัญของเรื่อง สาม ต้องเข้าใจในลักษณะประโยคของใจความ มันจะมีเนื้อหาตรงกับหัวข้อเรื่อง สี่ รู้จักประเภทของสารนะคะ ห้า ต้องตีความสารได้ตรงตามเจตนาของผู้ส่งสารว่าต้องการสื่อแบบใด หก ตั้งใจฟังและดูให้ตลอดเรื่อง เจ็ด สรุปใจความสำคัญเป็น สุดท้ายก็คือ เรื่องอะไรใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและทำไม การวิเคราะห์การฟังและดูนะคะ คือการรับสารให้เข้าใจเนื้อหาสาระใช้ปัญญาคิดใคร่ครวญอาศัยความรู้ ความคิด เหตุผลและประสบการณ์ประกอบแล้วสามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ การฟังและดูนะคะ เกิดจากวิจารณญาณนั้นมีขั้นตอนในการพัฒนาเป็นลำดับ บางทีก็อาจจะเร็ว บางทีก็ต้องอาศัยเวลา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานความรู้ของแต่ละคน ขั้นตอนการฟังและดูอย่างวิจารณญาณนะคะ หนึ่ง ฟังและดูให้เข้าใจเรื่อง สอง วิเคราะห์เรื่องค่ะ ว่าเป็นบทความเรื่องสั้นนิทานนิยาย บทสนทนาสารคดี หรือละคร สาม วินิจฉัยเรื่อง การพิจารณาเรื่องเนี่ยว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือความคิดเห็นของผู้ส่งสารหรือผู้พูดเนี่ยว่าแสดงเจตนาอย่างไรในการพูด อาจจะมีเจตนาแนวโน้มน้าวในการจะลงหรือแสดงความคิดเห็นค่ะ ข้อแนะนำในการรับสารที่ให้ความรู้โดยใช้วิจารณญาณนะคะ หนึ่ง เมื่อได้รับสารที่ได้ความให้ความรู้เรื่องใดต้องมาพิจารณาว่า เรื่องนั้นมีคุณค่าหรือมีประโยชน์ควรค่าการใช้วิจารณญาณมากน้อยเพียงใด สอง ถ้าเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณไม่ว่าจะเป็นข่าวบทความสารคดีนะคะ หรือความรู้เรื่องใดก็ตามต้องฟังก่อนแล้วก็ตั้งใจจับประเด็น ต้องตีความหมายนะคะ พิจารณาว่าผู้ส่งสารต้องการส่งสารถึงใคร หากเห็นว่าการฟังและดูของเราต่างจากเพื่อน ด้อยกว่าเพื่อนก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพในการฟังพัฒนาขึ้น สาม ฝึกแยกแยะข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นค่ะ เจตคติของผู้พูดหรือผู้ส่งสารเนี่ยแสดงให้มีต่อเรื่องที่พูดหรือแสดง ฝึกพิจารณาตัดสินว่าสารที่ฟังและดูนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ และเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด สี่ ขณะที่ฟังควรบันทึกสาระสำคัญของเรื่องตลอดทั้งประเด็นอธิบายต่างๆ ห้า ประเมินสารที่ให้ความรู้ว่ามีความสำคัญมีคุณค่าประโยชน์มากน้อยเพียงใดในแง่คิดอะไรบ้าง และผู้ส่งสารมีกลวิธีในการถ่ายทอดที่ดีน่าสนใจอย่างไร หก นำคุณค่าประโยชน์ข้อคิดเนี่ย ที่ได้ฟังนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันการประกอบอาชีพการพัฒนาคุณภาพชีวิตการเรียนของเราพัฒนาชุมชนสังคมต่อไปในอนาคต ค่ะ ครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ